วันนี้เรามีประเด็นกฎหมายอาญาที่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมบ้านเรา คือเวลาเกิดเหตุเนี่ยใครจะฟ้องคดีแทนผู้เสียหายได้บ้าง โด
ทนายกฤษดานะครับจะขออนุญาตแนะนำว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่มีความรู้ทางด้านข้อกฎหมายนะครับไม่เคยประสบพบเจอหรือว่าขั้นตอนหรือกระบวนการในการดำเนินคดีเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายยังไงนะครับมีพยานหลักฐานที่จะนำมาสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องดังกล่าวยังไงนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่ผลทางคดีของท่านนะครับ ซึ่ง ทางทนายกฤษดาและทีมงานเนี่ยก็เลยเกิดความคิดกันว่าจะรวบรวมนะครับข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์และข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้สิ่งที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีนะครับที่ไม่สามารถถ่ายทอดหรือบันทึกวิดีโอออกมาได้เนี่ยนำมาจัดทำเป็นคลิปนะครับเผยแพร่ให้ความรู้แก่ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ยเฉพาะถ้าผู้เสียหายเองอาจจะไม่สะดวก เรื่องนี้มีคำตอบในมุมกฎหมายไทยยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องนี้เราจะมาดูกันโดยอิงจากวิทยานิพนธ์ปโทของนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยนะครับ ที่เขาศึกษาเรื่องการมอบอำนาจให้คนอื่นฟ้องคดีอาญาแทนผู้เสียหายไว้ค่อนข้างละเอียด
โอ้ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันถึงหลักการจริง ๆ แล้วก็ มีประเด็นไหนที่ยังคุยกันถกเถียงกันอยู่บ้าง จะได้เข้าใจภาพรวมมากขึ้น เริ่มแรกเลยนะคะ ตามหลักกฎหมายไทยเราเนี่ย ใครคือผู้มีอำนาจหลักจริง ๆ ในการฟ้องคดีอาญาคะ
ครับ หัวใจหลักของระบบเราเลยนะ ตามปวีอมาตรา 28 กับ 32 เนี่ย เรายึดหลัก ที่เรียกว่าการดำเนินคดีอาญาโดยรัฐเป็นสำคัญ ก็คือพนักงานอัยการนะครับ ในฐานะตัวแทนรัฐเป็นผู้มีบทบาทหลักในการนำคดีขึ้นสู่ศาล
อ๋อ คือรัฐเป็นตัวหลัก แต่เหมือนเคยได้ยินว่าผู้เสียหายเองก็ฟ้องได้ด้วยใช่ไหมคะ
ที่กระทบสังคมโดยรวม หรือคดีความผิดต่อส่วนตัวที่ยอมความได้นะครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าโดยหลักแล้วสิทธิฟ้องคดีเนี่ยถือเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เสียหายจริง
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้ที่บอกว่ามีข้อถกเถียงกัน เรื่องมันเป็นยังไงเหรอคะ ตรงไหนที่ทำให้เกิดประเด็น
ๆ ประเด็นมันเริ่มมาจากแนวคำพิพากษาศาลฎีกาในอดีตนะครับ อย่างฎีกาที่ 7552502 หรือ 892503 ที่เป็นประชุมใหญ่ ศาลท่านวินิจฉัยในทำนองว่าผู้เสียหายเนี่ยสามารถมอบอำนาจให้คนอื่นได้
มอบอำนาจให้คนอื่น
ใช่ครับ ให้คนอื่นที่ไม่ใช่ผู้แทนโดยชอบธรรมตามมาตรา 456 หรือไม่ใช่ทนายความไปฟ้องคดีอาญาแทนได้เลย โดยศาลนำหลักกฎหมายแพ่งเรื่องตัวการตัวแทนนะครับ มาปรับใช้กับคดีอาญา
โอ้โห ฟังดูแบบว่าแปลกๆนะคะ เอาหลักแพ่งมาใช้กับคดีอาญาแบบนี้เลยเหรอคะ แม้จะดูเหมือนช่วยให้ผู้เสียหายสะดวกขึ้น แต่ทำไมในงานวิจัยถึงมองว่า เรื่องนี้มันน่าจะมีปัญหาคะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก งานวิจัยชี้ให้เห็นข้อโต้แย้งสำคัญหลายอย่างเลย อย่างแรกคือมันดูจะขัดแย้งกับหลักการดำเนินคดีอาญาโดยรัฐที่เราคุยกันไปตอนแรก
ขัดแย้งยังไงคะ
ก็คือมันเหมือนเปิดช่องให้เอกชนเข้ามามีบทบาทในการเริ่มคดีอาญาได้กว้างขึ้นนะครับ
หมายความว่าการที่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่อัยการหรือตัวผู้เสียหายเอง มาฟ้องคดีเนี่ย อาจจะไปกระทบหลักการที่ว่ารัฐควรเป็นผู้ควบคุมหลัก
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มองได้ว่าเป็นการขยายสิทธิผู้เสียหายไปไกลกว่าที่ปวิอบัญญัติไว้ชัดเจน จนอาจจะ กลายเป็นเหมือนสร้างหลักการดำเนินคดีอาญาโดยประชาชนขึ้นมาไกลๆ ซึ่งระบบกฎหมายไทยเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าเทียบกับต่างประเทศที่ระบบคล้ายๆกัน หลายที่ก็จำกัดเรื่องนี้มาก หรือบางทีก็ไม่อนุญาตเลย
อืม
ข้อเสนอในงานวิจัยก็เลยมองว่า ถ้าจะให้มอบอำนาจได้จริง ๆ ก็น่าจะจำกัดแค่คดีความผิดต่อส่วนตัวที่มันกระทบเอกชนโดยตรงมากกว่า
นอกเหนือเรื่องความขัดแย้งทางหลักการ มีความเสี่ยงในทางปฏิบัติอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ มีความเสี่ยงที่สำคัญมากเลย คือการฟ้องคดีโดยผู้เสียหาย หรือคนที่รับมอบอำนาจมาเนี่ย โดยเฉพาะคดีอาญาแผ่นดินนะ ถ้าทำไปแบบไม่รอบคอบพอ เช่น ร่างฟ้องไม่สมบูรณ์ หรือสืบพยานไม่ดี แล้วศาลยกฟ้องขึ้นมา
ค่ะ
ผลกระทบมันร้ายแรงมากนะครับ เพราะตามหลักห้ามฟ้องซ้ำในปวิอมาตรา 39/4 เนี่ย
อ๋อ ห้ามฟ้องซ้ำ
ใช่ครับ พนักงานอัยการจะเอาคดีนั้นมาฟ้องใหม่ไม่ได้อีกเลย
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ครับ ถ้ากับว่าผู้กระทำผิดอาจจะลอยนวลไปเลย มันกระทบประโยชน์สาธารณะเต็ม
โห ถ้าฟ้องพลาดทีเดียวคือจบเลยสำหรับคดีนั้น แล้วแบบนี้มีข้อเสนอทางออกไว้ไหมคะว่าควรจะทำยังไงดี
ๆ ในงานวิจัยก็เสนอว่าอาจจะต้องเพิ่มบทบาทของพนักงานอัยการกับศาลในการเข้ามา ดูแลการฟ้องคดีของผู้เสียหายให้มากขึ้น เช่นศาลอาจจะต้องแจ้งให้อัยการทราบทุกครั้งที่มีผู้เสียหายมายื่นฟ้องเอง โดยเฉพาะคดีอาญาแผ่นดิน
อืแจ้งอัยการ
ใช่ครับ เพื่อให้อัยการพิจารณาเข้ามาดู หรืออาจจะร่วมเป็นโจทก์หรือให้คำแนะนำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อคดี หรือประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ต้องหาจุดสมดุลจริง ๆ นะคะ ระหว่างเรื่องการอำนวยความสะดวกให้ผู้เสียหายที่อาจจะจำเป็นต้องให้คนอื่นช่วยจริง ๆ กับการรักษาหลักการใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมอาญาแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงต่อสังคมด้วย
ใช่เลยครับ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า การจำกัดสิทธิ์ในการมอบอำนาจฟ้องคดีเนี่ย มันอาจจะเป็นนกลไกที่จำเป็นเพื่อรักษาหลักกฎหมายไว้ หรือ ในทางกลับกัน มันอาจจะกลายเป็นการปิดกั้นโอกาสเข้าถึงความยุติธรรมของผู้เสียหายบางกลุ่ม ที่เขาไม่สามารถดำเนินการเองได้จริง ๆ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยังต้องพิจารณาหาทางออกที่เหมาะสมกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทนายกฤษดาและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ